อยู่ไหบ่น้อง อุ้ยอยู่ครับอยู่โอ้ปลาดุกไง ของไร สั่นแค่โอ้ ตัวบักไงเลย โอ้ยปลาดุกเก่าไงครับ เอา ปลาดุกหน้าด้วยครับ ว่ามันปลาดุกเลี้ยงปลาดุกตัวนี้ไหม โอ้ยปลาดุกใหญ่อีกแล้ว โอ้ยดงปลาดุกคักๆเลยนี่ โอ้ย เกี่ยวกับอู้นั่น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  ขึ้นมาลูกขึ้นมา ท่านเห็นตัวปลาอุ้ยเห็นแล้วครับอุ้ย อุ้ยปลาดุกครับปลาดุก เหลืองอุ้ยเลย มาแล้วมาแล้ว นี่ สุบ้านนาสวัสดีครับผม พาพี่น้องออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ หลังจากคลิปที่เราใส่เบ็ดนอนขึ้นกับมันอยู่เนาะ วันนี้ผมมาหมายไหมครับผมไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ลองมาเสิร์ฟเบิ่ง หมายน้ำมีอยู่ประมาณหนึ่งสองงานหน้าครับผมผมเอาเบ็ดมาแค่40หลัง ได้เป็นเหยื่อห่วงมากคือก็ครับแต่ว่าห่วงมานี่ได้เป็นห่วงที่ว่าเหลือใส่จากมือคลิปที่แล้วครับ ไปซื้อเพิ่นบ่ขายครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มีหวกให้ ก็เลยได้เอาหวกเก่ามาเหลืออยู่นี่ว่าง60ก็โตนี่แหละ ได้เอาเบ็ดมาบ่หลาย ปะพี่น้องค่ำแล้วครับผม5 โมงตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียเบ็ดกันครับ ฝนก็ตั้งท่ามาแล้วครับ หมายนี่เคยมาอยู่ประมาณเกือบ2 เดือนที่แล้วครับ มาตอนนั้นเพิ่นยังบ่ทันหว่านข้าวเลย ตอนนี้เพิ่นข้าวเพิ่นเขียวแล้วครับ ปลาก็บ่รู้ว่าจะมีคือเก่าหรือเปล่าพี่น้องลองใส่เพิ่งครับผมถ้าคือคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพามาใส่เบ็ดนอนขึ้น น้ำสีงามๆครับเป็นตามีปลาดุกดีครับ ถ้าว่ามันจะมีปลาหรือเปล่า ต้องลุ้นอีกเทียนึงครับ ถ้าน้ำสีงามอีหลี สีใสกับว่าใสจะคุ้นกับว่าคุ้นนะ มักน้ำทั้งสี่ละผม ใสโพดกับว่าดี คุ้นหลายกับว่าดี อุ้ยอุ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วครับ ยามเบ็ดรอบแรกครับผม ในกล้องเหมือนจะบ่มืดเด้ <laughs> แต่ความจริงมืดแล้วเด้ครับ ถ้าในกล้องคือสว่างแท้ หลังแรกเหยื่อเหลือครับผม หลังที่สองเหยื่อเหลือคือกัน หลังที่สามก็เหยื่อเหลือ กล้องก็สว่างเลยเหรอเนาะ ผมนึกว่าแต่มันจะมืดคือความจริง เหยื่อเหลือ เหยื่อเหลือครับผม ยามเบ็ดมาจนจะเคิ่งแล้วครับ คือเงียบคักแท้ เงียบกริบเลย หลังนี้ก็หลุด ปลามีเด้ครับ บ่อนว่าบ่มี กุบกับกุบกับ มันจะเสียงปลาใหญ่ดิ้นนี่ เสียงปลาใหญ่มาสวบหาเหยื่อ กุบกับกุบกับอยู่ แต่บ่ยอมเข้าฝั่ง เอ๊ะ ถ่าหยังวะปลา อย่าบอกเด้อ ถ่าพายุถ่าฝน พุ้นน่ะ ฝนพายุครับ กำลังมืดมาอยู่พุ้น พุ้นน่ะ สิยามเบ็ดแล้วบ่ มีรอบติดเลย แต่ปลานี่หลายคัก แม่ปลาลูกคอกก็หลาย หมู่ปลาลูกคอก ยังบ่ยอมเข้าฝั่งขนาดปลาลูกคอก บ่ติดจักหลังครับประวัติศาสตร์เลย ก็เบ็ด40หลังได้เสียบเหยื่ออยู่5หลัง แต่ว่าก้อนเมฆนี่ตกแท้ผมว่า บ่ตกก็เหลือหน่อยละ คันว่าตกนี่ก็สิกายเลยล่ะผมว่า พักผ่อนจักชั่วโมงกันครับเอาแบบยาวๆเดี๋ยวเราจังไปลุ้นมันอีกเพื่อปลากินรอบดึกนะ ลุ้นอีกจักรอบครับ 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับผม ข้าตะเลียนหลบฝนพุ่นล่ะ <laughs> เปียกหมดผมไปหลีในเตียงหน้า ฝนธรรมดาก็ว่าเป็นหยังดอกแต่ว่ามันมากับ ฟ้าแลบ ปะลุ้นกันอีกจักรอบครับผม ลังเรียกเหยื่อเหลือ ปาด ปลากรุบกรับกรุบกรับผมอ่านกินเลยเด้นี่ บ่ต้องเบ็ดปาดเงินคัก ปวดเสียงฟ้า ย่อมย่อมย่อม ปลาวันธรรมดาไหม น้ำก็เป็นใจอยู่บาดกูละ หรือว่าคนมาใส่ตลอดมันมากินหรือจังได ปะรุ่นหลังต่อไปครับ มาเด้อกวนเอ้ยผมนึกว่าแต่จะเหี่ยวดินี่ ปลาหยังครับ ประธานเห็นตัวปลาอุ้ยเห็นแล้วครับอุ้ย อุ้ยปลาดุกครับปลาดุก เหลืองอุ้ยหุยเลย มาแล้วครับแต้มแรกแหกมันครับผม เอ้ย มันนะ ปลากุบกับกุบกับอยู่ได้ครับว่ามันว่า นั่นก็ขามมาห่างกับเป็นสระเพิ่นว่าบ่สูบน้ำจักเที่ยไหม เพิ่นบ่เคยสาหลุมสานี่จักเที่ย มีแต่เอาน้ำหน้าปังใส่ตลอด มาเที่ยวก่อนนี่โอ้จนเกือบเต็มกระสัง ช่วงที่เพิ่นว่านเขาใหม่ๆพี่น้อง ที่ว่าผมมาปิ้งปลากินอยู่ เสียงเพิ่นนะ คลิปนั่นแหละครับ ผมใส่อยู่นี่แหละ คะแนนมาเที่ยวนี่ปลากุบกับกุบกับบ่ยอมแตะเบ็ดเลยคือว่าคนใส่ดูฝน นี่เหยื่อเหลือครับ ป๊าด ยอมรับ เสียงปลากุบกับกุบกับอยู่กลางนะ สิบ่ยอมเข้าฝั่ง นี่เหยื่อเหลือ งึดงึด สิได้อัญเชิญวะ จุดธูปเชิญวะ สิได้เข้ามากินเหยื่อ เหยื่อเหลือ นี่ก็เหยื่อเหลือครับผม ป๊าด Impossible เลยเนี่ย เป็นไปบ่ได้เลย แต่ก็เป็นไปแล้ว ไปเบิ่งอีกสองคู่ครับ นี่ หลังนี้น้ำขุ่นครับ ถ้าปลาที่อยู่บ่คือนิ่งแท้ น้ำขุ่นอยู่เด้ อุ้ย เอาละครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ อุ้ย แต้มไหม แต่ยังมีแต้มอยู่ครับผม มีแต้มมาฝากแฟนๆอยู่ เกือบมาบ่ทัน ผมจะยามแค่สองรอบเด้อครับ ก็สิเข้าไปพักผ่อน เพราะว่ามื้ออื่นเช้าผมมีไปดำนาสามข้าวซอยแม่อยู่ ตรงนี้ก็เหยื่อเหลือ มันอยู่เดือกเดียวมันสิลุกก็ขึ้น หลังนี้เสียบขึ้นมาพันหัวแล้ว หลังสุดท้ายครับ เหยื่อเหลือ เสียบเหยื่ออยู่ประมาณหกเจ็ดหลัง ฝนตกสิมีปลาบืนขึ้นบ่ คลองน้อย คลองใส่ไก่ผู้ใดบุ เบิ่งก่อนครับ เผื่อมีปลาบืนฝนตก น้ำเป็นตาปลากินดีเนาะ คลิปก่อนก็มาใส่อยู่นี่ตัวที่ว่าได้หลายๆไหม ปลามันคือว่าเขามากินฟัง ที่สองท่านครับผม แต่ตัวใหญ่เลยล่ะสองท่านก็ได้ปลาดุกก็งามครับคอก็งาม เข้าบ้านก็ครับที่นี่ เจอกันรอบกู้มื้อเช้าทีเดียวครับผม คลิปนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้สู้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อบ่ได้นอนหน้าเพราะว่าผมมีภารกิจอยู่มื้ออื่น สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ตี 5:30แล้วครับพาพี่น้องออกมากลัวเบ็ด หลังจากเมื่อคืนยามไปสองเที่ยวได้สองตัวครับรอบแรกบ่ได้ยักตัวเลย คืนเหยื่อบ่ค่อยหมดปานใดครับผมก็เลยพยายามรอบที่สาม แต่ว่ายามมื้อเช้าคือหมดดีแท้ หลังแรกครับแหกว่ามัน เพิ่งเบ็ดขั้นข้างหน้าครับหัวจมน้ำเลยครับ อยู่ไหบ่น้อเนาะ อุ้ยอยู่ครับอยู่อยู่อยู่อู้ปลาดุกไง ของไร สั่นแท้โอ้ โห ตัวบักไงเลย โอ้ยปลาดุกเก่าไงครับ ปืด ปลาดุกหน้าเด้ครับ ว่ามันปลาดุกเลี้ยงปืดปลาดุกตัวนี้ไหม มันกินรอบดึก โอ้จนสองไข่เองเลย พี่น้องเบิ่ง สุดยอด ปลาดุกตัวเดียวเกินโลเกินเครื่องโลปาดปาดตัว เหลืองอุ่ยหุ่ยเลย ปาด ของแท้ครับ โอ้ดีใจครับเหลือปลาดุกตัวนี้ ดุกดินจนเมื่อยครับ มันไปของหยา อู้ตัวใหญ่แฮง <coughs> เยอะเรือ ขนาดมีอาการครับ เป็นจังได เป็นปลาหยัง อู้ โอ้ยคุณหมอใหญ่อีกแล้ว โอ้ย ตอนเช้านี่เจอตะของใหญ่เลยครับ ขนาดปลาเข็งก็ยังไง ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ ข้างหน้ามีอาการครับผม มี ใส่ไปหัวมุม เกี่ยวกับอู้นั่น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  ขึ้นมาลูกขึ้นมา โอ้ย ฟังตรงขามกับติดครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นก้อนครับพี่น้องปลาอีหยัง โอ้ยปลาดุกใหญ่อีกแล้ว โอ้ยดงปลาดุกคักๆเลยนี่ โอ้ย แบบนี้ต้องใส่เดือนเนาะ เยื่อใส่เดือนได้การเลยดิขันปลาดุกหลายปะนี่ เดี๋ยว กดปลาช่อนก่อน เป็นบัตรแล้วครับมันขึ้นตากฝนกลับบ้าน คือกินเลือกแต่ครูบา สงสัยสิตายตัวนี้ กินรอบดึกครับเปิดฝากินดึกครับแต่ เข้าบ้านก็เกือบ5 ทุ่มไหม แต่เยี่ยหล่อนที่ดีครับเยี่ย อู้ แบบนี้มันต้องเอาเหยื่อใส่เดือนมา เบิ้งพี่น้องเบิ้ง มันนะ ที่หาได้ใส่แต่ใส่เดือนเนาะ ผมลองขุดอยู่ข้างมองผมล่างถ้วยก็มีอยู่ครับบ่ตัวใหญ่ ตัวน้อยๆเป็นเส้นน้อยๆ ปลาดุกไงสิตายหรอ สงสัยมันถือแต่หัวเว้นเอ้ยถือแต่หลังผมกลับคนนี้บ่ เหย่าแล้ว ใส่ไปหัวมุมสองอัน กินหมดเลย คันปลาถือเบ็ดก็คุยได้ หลังข้างหน้าเยื่อหมดบ่ นี่ครับน้ำเยื่อหมด น้ำคุ้นๆยังสี่แหละครับเป็นตะปลาดุกมีดีข้ากัก แต่ก็มีอีดี เดี๋ยว สิลองเหยื่อใส่เดือนจักรอบ ตะเป็นกำลังสิขึ้น หลังนี้ก็ติดคุณหมอครับ คุณหมอเดี๋ยวบ่มันแหบเหยื่อหมดก่อนปลาไงนี่ รอบดึกนี่ เหยื่อเหลือครับ นี่ครับน้ำคุ้นๆยังสี่เป็นตามีปลาดุกกินดีเนาะ นี่ แต่ว่ามันคุ้นแดงเลยครับ เนี่ยผมมักน้ำยังสี่แหละ ใส่เบ็ด ปลาดุกกินดีเดี๋ยวมือหลังฮะ เสือเดือนมันเมียนมัน ถ้ามันได้ใส่เดือนก็เสียวมากครับ สองหลังสุดท้ายแล้วครับ มาติด หลังนั่นกับเบ็ดขึ้นมาพันอยู่คอหัวเบ็ด นี่ก็เยื่อหมด มาเบิ่งผลงานร่วมครับผม สอนปลาดุกตัวนี้ <laughs> อย่างใหญ่เลยครับ หมานอยู่ดีแล้วครับเบ็ดแค่40หลังจามย่ามขึ้นได้2ตัว ปลาดุกทั้งหมดได้3ตัวครับ ครับได้ปลาคอน้ำ ได้ปลา6-7ตัวอยู่ โอ้ยสนี่กินไม่หมดครับผมเดี๋ยวตัวนี้สิเอาไปลาบ สภาพไม้ครับผม น้ำคุ้นๆแต่มีปลาเถอะเด้พี่น้อง ปลากุบกับกุบกับที่ตัวบ่ค่อยเข่าฟัง อีกอย่างหนึ่งมันยึดติดหนองน้ำครับนี่ หนองนี่เนาะปลา บุบบับบุบบับ เพิ่มปลาดุกปลาคอปลาไหลเลยยอมรับ เพิ่นบ่สูบออกยะเทียครับเพิ่นบ่สะกินย่ำหนาแรงยะเทียเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าปังเนาะ บ่มีเวลามาสิสูบสิสะครับ ปลาก็ออกจากหนองนี่แหละ ช่วงที่ผมมาใส่วางเพิ่นบ่ทันทบานเข่านี่ โอ้ได้เกือบ ได้เกินครึ่งกระสร้างคนนี้ครับคลิปประมาณย้อนหลังประมาณเดือนก็กว่าไป อันเตียงหน้าที่ผมไปอยู่ที่ว่าปิ่งปลากิน หลายอีหลีปลาแต่บ่เข้าฝั่ง หรือว่าคนมาใส่เป็นประจำปลามันลึงเบ็ดเนาะ ต้องหาเหยื่อแปลกๆมาใส่เหยื่อไส้เดือนแน่เหยื่อจิ้งหรีดแน่สินะ ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบ็ด40หลัง โอ้เดี๋ยวปลาดุกไงผมก็พอใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวปลาดุก3ตัวครับมันจะตัวไง ตัวยามยามมื้อเช้า แห้งไงแห้งตัวนั้นมันสิ6ขีด7ขีดเป็นเกือบ เกินเครื่องโลแล้วตัวนั้น เข้าบ้านก่อนครับที่นี่จะได้ไปหาดำไห้ดำหน้าจะได้กลับไปซอยผู้เฒ่าอยู่ละเอียดหรอครับ ไปอยู่ทางละเอียดจักอาทิตย์2อาทิตย์ที่นี่จังสิได้กลับมาทางสารคาม สำหรับคลิปนี้ ก็ลาพี่ลาน้องไปเจอกันครับผม ฝากกดไลค์นำด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องสุบ้านนานั่นนะครับ ที่สำคัญขอบพระคุณสำหรับ FC หลายๆคนที่บ่ข้ามโฆษณาครับผมขอบคุณ FC ทุกคนครับที่ให้กำลังแรงใจที่ติดตามกันมาตลอดเข้าบ้านก่อนครับที่นี่เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ มันๆนะ ของแท้ครับ ไปลูกนี้เข้าบ้าน มันละ